น้ำตาล ชลิตา ท็อป 10 Miss Universe 2016 โพสต์เตือนสติแฟนๆนางงาม หลังแอนโทเนียคว้ารองอันดับ1 Miss Universe 2023 ชวดมงให้กับเชนิส อาลอนโด สาวงามจากประเทศนิการากัว โดยหลังประกาศผลทำเอาแฟนๆชาวไทยบางส่วนไม่เห็นด้วยถึงขั้นขุดภาพของเชนิสขึ้นมาโจมตีอัตลักษณ์โพสต์ลงโซเชียล ซึ่งสาวน้ำตาลโพสต์ระบุว่า ขอใช้สื่อนี้เตือนไม่อยากให้รู้สึกว่าต้องหาข้อบกพร่องของนางมาโจมตีเลย เราไม่ได้อยู่กับนางตลอดเวลา เราไม่รู้หรอกว่านางเป็นยังไง แล้วนางทำทุกอย่างออกมาไม่มีผิดพลาด เราต้องรู้จักแพ้ให้เป็น ยินดีกับคนอื่นให้เป็น เสียใจได้แต่อย่ากดคนอื่นให้ต่ำลงเพียงแค่ตัวเองไม่ถูกใจ ฝากไว้ให้คิดนะ